สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะ ปีที่ 1 ทุกคนนะคะ หลังจากนะคะเมื่อคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการวาดภาพทัศนียภาพแบบจุดเดียวไปแล้วนะคะ นักเรียนวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ วาดภาพทัศนียภาพแบบ 2 จุดกันนะคะ ตามตัวอย่าง นะคะ ตามตัวอย่างนี้ที่ 3.2 นะคะ การวาดภาพแสดงทัศนียภาพแบบ 2 จุดนะคะ ของหน้า 59 ในหนังสือเนาะอันนี้รูปที่นักเรียนเห็นนะคะ ก่อนที่เราจะ draft นะคะ draft ก็คือการคัดลอกออกมาเนาะเราก็จะวัดนะคะ เส้น guideline ไว้อย่างเส้นตัวนี้นะคะ เส้นตัวเนี้ยนะคะ จะยาว 16เซนติเมตรนะคะ นักเรียน อันนี้ยาว 16เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ความกว้างนะคะ อยู่ที่ 6.8 นะคะ ความกว้างคือเส้นนี้ 6.8 นะคะ อยู่ที่ 6.8 นะคะ ตัวนี้นะคะจากเส้นกลาง จะออกไปนะคะประมาณ 2.6 นะคะ 2.6 เซนติเมตรนะคะ ความสูงของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1.5 จะอยู่ที่ 1.5 นะคะ ข้างบนข้างล่างเท่ากัน 1.5 นะคะ ความกว้างตัวนี้จะอยู่ที่1เซนติเมตร10เซนติเมตรนะคะ ความหนาของกล่อง ข้างบนนะคะเหมือนกัน โอ้ขอโทษหัวชนนะคะ ข้างบนก็จะอยู่ที่1เซนติเมตรเหมือนกัน นะคะแล้ววัดจากจุดศูนย์กลางนะคะ ขนานไป นะคะ อันนี้มันจะมีเส้น guideline อยู่อ่ะเดี๋ยวครูเริ่มนะคะ สอนนักเรียนแล้วก็มีเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นตั้งฉากนะคะ ที่เราจะตั้งขึ้นไปเพื่อทำตัวที่มันขนานขึ้นมานะคะ จากนี่มาถึงนี่นะคะ 2.5 เซนติเมตร แล้วก็จากนี่นะคะ ไปถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมด้านขวา ก็จะอยู่ที่ 3.7 เนาะ3.7 นะคะ ครูวัดไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะขั้นตอนแรกก็คือนักเรียนทำไมคะตีเส้น guideline ก็คือเส้น guideline ตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเส้นที่เราเอาไว้ เป็นฉากนะคะเราตีเส้น guideline มาเส้นหนึ่งก่อน นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ ลากเส้น นะคะ16เซนติเมตรใช่ไหม แล้วเราก็จะมีจุดตัวนี้ ทำเส้นตั้งฉากตรงกลางนะคะครึ่งหนึ่งของ16ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ8ใช่ไหมลูก นะคะ8ข้างบนเราก็วัดเหมือนกัน8นะคะข้างล่างก็ทำไมคะ8เสร็จแล้วปุ๊บนะคะเราก็ตีเส้น guideline นะคะเส้นสายตาบางๆไว้ หนูตีเส้น guideline สายตาบางๆไว้ก่อนนะคะเพื่อที่เวลาเราตีนะคะในส่วนของจุดศูนย์กลางง่ายๆเนาะอันนี้ นะคะอันนี้เมื่อกี้นี้ครูนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บสูงทั้งหมด 6.8 นะคะ 6.8 ครึ่งหนึ่งก็คือ 3.4 ถูกไหมคะ ครึ่งหนึ่งของ 6.8 ก็คือ 3.4 ก็ 3.4 แล้วเราก็ติ๊กไว้นะคะ 3.4 แล้วก็6 จุดอะไรคะ 3.4 นะคะเส้นบนเส้นบน 3.4 นะคะเอาให้ชัด 3.4 แล้วก็ 6.8 เนาะประมาณนี้นะคะ ได้ละ พอเราได้จุดแล้วปุ๊บใช่ไหมคะเราก็ลากจากจุดนะคะด้านซ้ายหาจุดตรงกลางนะคะแล้วก็จุดด้านอะไรคะ ด้านขวานะคะหาจุดตรงกลาง นะคะ จุดด้านบนหาจุดด้านขวา แล้วก็จุดด้านซ้ายนะคะหาจุดด้านบน เห็นไหมคะนักเรียนได้ตามนี้ไหม พอเราได้ตามนี้นะคะ เราก็แล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะกล่องสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันจะสูงขึ้นไปนะคะ 1.5 เซนติเมตรหนูก็วัดตรงนี้ค่ะลงมา 1.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดจากล่างขึ้นไปตรงนี้นะคะอีก 1.5 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นนะคะจากจุดที่เราจุดไว้ ไปหาด้านซ้ายนะคะ จากตรงนี้นะคะไปหาด้านอะไรคะด้านขวา จากตรงนี้นะคะมาหาด้าน ขวา แล้วก็จากจุดมุมบนไปหาด้านซ้าย เห็นไหมคะเริ่มเห็นเขาโครงขึ้นมาแล้วเนาะแล้วเขาก็บอกว่านะคะ ตัวปลายแล้วก็เราก็แบ่งนะคะเราก็ได้ในส่วนของตรงกลางที่เราต้องการและ พอเราได้ตรงกลางปุ๊บนะคะเขาบอกว่าเส้นข้างๆเนี่ย นะคะมันจะกว้างประมาณ 3.5 เซนติเมตรใช่ไหมคะหนูก็นับวัดออกไป นะคะ 3.5 เซนติเมตรนะคะตรงนี้ก็วัดออกไปเหมือนกัน 3.5 เซนติเมตรนะคะเสร็จแล้วปุ๊บ เราเขียนเส้นบางๆไว้เป็นเส้น guideline ตัวนี้เราก็จะได้ขอบของกล่องที่อยู่ฝั่งนี้แหละใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็จะน้อยกว่านะคะ ขอบฝั่งนี้จะอยู่ที่ 2.6 เซนติเมตรนะคะนักเรียนก็วัดนะคะ 2.6 จากกึ่งกลางนะคะจากกึ่งกลางออกไป 2.6 นะคะ จากเส้นกึ่งกลางนะคะ ออกไป 2.6 แล้วเราก็ลากเส้น นะคะ เห็นไหมเราก็จะได้เส้นตัวอะไรคะ ตัวขวาตัวซ้ายเรียบร้อยแล้วถูกไหม พอเราได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ เราก็จะลากเส้นค่ะจากตัวนี้นะคะขึ้นไปหามุมนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นฐานของกล่อง ครูก็จะใช้การทำไมคะ ขีดเส้นปะนะ เส้นปะนะคะนักเรียนขีดแล้วอย่างนี้อย่าสะบัดนะสะบัดอย่างนี้ไม่สวยนะคะขีดนะคะค่อยๆขีดลงน้ำหนักลงไป เห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ตูดกล่อง เราทำฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำฝั่งนี้บ้าง เนาะ แล้วก็ขีดเส้นปะ ในการเขียนแบบของนักเรียนนะคะ ดินสอต้องแหลม เห็นไหมคะ หนูก็จะได้ตัวกล่องมา ส่วนอันล่างก็เหมือนกันนะคะเราก็จะเริ่มจากเส้นตรงนี้นะคะมุมนี้ เข้าไปหาเส้นสายตาด้านนู้นนะคะ ไม่ยากใช่ไหม เอามือนะคะกดไว้นะอย่าให้ไม้บรรทัดเคลื่อนนะคะ ถ้าไม้บรรทัดเคลื่อน รูปก็จะเปลี่ยนเนาะมุมตรงนี้นะคะก็คือจุดตรงนี้ก็คือจุดตรงนี้เนาะ วางให้ดีวางไว้ให้มั่นคงก่อน แล้วค่อยลากนะคะ ตั้งนะคะตั้งดินสอขึ้นนะ เห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ตัวทำไมตัวกล่องของเราขึ้นมาแล้วสังเกตไหมคะเดี๋ยวครูจะ เน้นเส้นกล่องขึ้นมานะคะเห็นไหม เห็นไหมคะได้ตัวกล่องขึ้นมาแล้ว เหมือนกับในตัวอย่างที่ครูให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะมันจะเป็นกล่อง เหมือนไหมคะเหมือนตัวอย่างไหมดูนะคะ เห็นไหมคะ รูปนี้คือนะคะรูปตัวอย่างในหนังสือนะคะ แล้วก็รูปนี้นะคะคือที่เสร็จนะคะที่ครูเขียน และเสร็จแล้วปุ๊บนะคะนักเรียนก็ลบเส้น ไกด์ไลน์ทั้งหมดนะคะที่เราไม่ต้องการออกไป ไม่ยากใช่ไหม นะคะ นักเรียนก็ลบเส้นออกเนาะ นี่นะคะสามเงาด้วยกันสามเงาคืออันนี้ค่ะคือระดับที่อะไรคะที่1อันนี้ระดับที่2ตัวนี้ระดับที่3นะคะนักเรียนก็แรงเงาเลยตัวนี้นะคะ ด้านนี้ให้เขียนคำว่านะคะตรงนี้ จุดรวมสายตานะคะ จุดรวมนะคะสายตา ด้านนี้ก็คือจุดรวมสายตาเหมือนกัน สายตานะคะ วงกลมนิดนึงนะคะให้เหมือนลูกตา นะคะ แล้วก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเส้นระดับสายตานะคะ เส้นระดับ สายตาเห็นไหมคะเส้นระดับสายตาเสร็จแล้วปุ๊บนะคะที่ครูสอนหนูมาก็คืออันนี้นะคะตรงนี้เราจะแรงเงาเบอร์1นะ ตรงนี้เบอร์2และตรงนี้เข้มที่สุดคือเบอร์3ถูกไหมคะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะแรงเงากันเลยเนาะนะคะ ครูก็จะแรงเงาอันนี้3นักเรียนก็จะแรงเงาเข้มนิดนึงนะคะ อย่าให้เกินเส้นนะคะ แรงเงาเบอร์3นะคะเข้มที่สุดก็คือเราสามารถตั้งดินสอขึ้นได้เลยนะคะเพื่อวัดระดับความเข้ม ถ้านักเรียนใช้เป็นดินสอสีนะคะก็จะสวยมาก ถ้าตัวนี้นะคะ เป็นระดับที่3แล้วนะคะตัวนี้คือฝั่งตรงข้ามใช่ไหมมันก็จะเป็นระดับที่3ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนใช้เป็นสีไม้นะคะก็เกลี่ยให้มันเนียน อันนี้เดี๋ยวครูแรงเงาเป็นดินสอให้ก่อนนะคะ ให้เท่ากันได้นะคะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นระดับเดียวกัน อย่าให้เกินเส้นนะลูก นะคะ เดี๋ยวตัวกล่องนะคะมันจะไม่คม เห็นไหมคะ ระดับที่3ต่อมานะคะตรงนี้นะคะเป็นระดับที่2นะคะระดับที่2เรา ก็นอนดินสอลงนิดนึง เห็นไหมคะอันนี้เป็นระดับที่2ระวังเกินเส้นนะลูกอย่าให้เกินเส้นนะคะ ค่อยๆทำนะคะไม่ต้องรีบ นี่เป็นระดับที่2นะคะแล้วก็ข้างในเป็นระดับที่อะไรคะ เป็นระดับที่1นะคะข้างในแล้วก็ตัวกล่องนะคะก็จะเป็นระดับที่1เอาเส้นนำสายตาออกก่อนโอเค นอนเยอะๆนะคะบางๆ แค่นี้พอ ครูขอเพิ่มระดับ2ขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็มาเก็บระดับ2นิดนึงให้เข้มให้เข้มนะคะ เห็นไหมคะ โอเค นะคะหลังจากนั้นนะคะขอ ขีดเน้นนิดนึง นักเรียนจะได้เห็นเส้นชัดนะคะระบายสีให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกรอบอีกรูปหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าหนูระบายสียังไม่เสร็จแล้วหนูขีดเส้นนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเกินออกไปเนาะโอเค นะคะเป็นกล่องละ เป็นกล่องละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการวาดภาพนะคะเหมือนไหมเอ่ยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ การวาดภาพนะคะ แสดงทัศนียภาพแบบ2จุดนะคะคือนักเรียนมองนะคะจากจุดรวมสายตาซ้ายและก็ขวาเห็นไหมคะครูคนนิ่งออกมาเหมือนเปียบเลยนะคะเดี๋ยวนักเรียนนะคะลองหัดทำนะคะวิธีขั้นตอนตามวิธีที่ครูพูดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลงานของนักเรียนกันเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ